ทำไมหมอถึงไม่ชอบปากทรงซ้อ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาที่จะดูถูกหรือว่าพูดถึงปากทรงซ้อในทางที่ไม่ดีเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นความชอบของแล้วแต่บุคคลนะ คนไข้หลาย ๆ คนที่ทำปากทรงซ้อแล้วมาแก้ไขกับหมอเนี่ย ผมก็ไม่เคยที่จะไปว่าไปตำหนิติเตียนอะไรเขาเนาะ ผมเคารพในการตัดสินใจของคนไข้ทุกคนแหละ เพียงแต่วันนี้ผมมาพูดในมิติของการที่ทำไมผมไม่ชอบเท่านั้นเอง เหตุผลแรกเลยนะครับที่ผมไม่ชอบเพราะว่าการที่คุณมีปากกระจับทรงซ้อเนี่ย คือทรงซ้อมันคือทรงที่เราเนี่ยทำปากไปนะครับ ให้ทรงชัดๆ แล้วเติมฟิลเลอร์กลบเพิ่มอีกเพื่อให้มันดูอิ่ม ให้มันดูสวย ซึ่งมันจะสวยสำหรับคนกลุ่มที่ยังอายุน้อยแหละ แต่พออายุมากขึ้นเนี่ยมันจะดูแปลก พอมันดูแปลกเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ คนไข้หลาย ๆ คนที่มาหาหมอมาหาด้วยปัญหาเรื่องนี้แหละนะครับ อันนี้ข้อแรกเลยนะครับที่ผมที่ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันมันอยู่กับเราได้ไม่ตลอดชีวิตนะครับ ข้อที่สองเลยนะครับก็คือแก้ยาก แก้ยากยังไงบ้างคืออย่างนี้ ถ้าจะทำให้ได้ทรงซ้อเนี่ยให้กระจับชัดๆเนี่ยมันต้องใช้เครื่องจี้นะครับ จี้แบบจี้ให้ให้ทรงมันล็อกอะล็อกทรงไว้นึกออกไหมแล้วอัดฟิลเลอร์เข้าไป เพราะฉะนั้นสังเกตว่าทรงซ้อที่คนที่ทำมามันเขาจะมีร่องตรงเนี้ยร่องตรงใกล้ๆกระจับอยู่นะฮะ อันนั้นคือทรงซ้อนะฮะ แล้วเวลาเราผมมาแก้เนี่ย ผมไปแก้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัดเสร็จเอาฟิลเลอร์ออกก็จบไง พวกร่องที่เกิดจากรอยจี้เนี่ย ผังผืดเนี่ยโอ้โหอย่างหนาเลยทุกคน ล้อเนี่ยกว่าจะทำเนี่ยปกติเคสแก้หมอเนี่ยสี่สิบห้านาทีก็เรียกว่านานแล้วเนาะ เคสทรงซ้อนี่คือ สองชั่วโมงกันลูก สองชั่วโมงกว่าจะแก้ไขได้ โอ้โหแล้วเหงื่อตกแทบจะหมดแรงเลยเวลาทำ คนที่เขาทำปากทรงซ้อมันเนี่ย ถ้าเขาทำออกมาแล้วสวยออกมาแล้วดีเนี่ย ผมก็เห็นเห็นด้วย ผมก็ชอบ เพียงแต่ว่าระยะยาวรวมถึงแบบการแก้ไขเนี่ยมันยากจริงๆ อันนี้ฝากไว้แล้วกันเนาะ